combo ก็ชาร์จท่าหนึ่งไว้ก่อนปึ๊บโดดไปสาบ กดสองปึ๊บตี อาจจะ ulti ตามถ้ามันวิ่งออก ก็ลงมา skill หนึ่งตีทีหนึ่งเรียบร้อย skill สองมันจะมีกิมมิกนิดนึง คือเวลาเราใช้โดนมันจะพุ่งไปแต่ skill สองเวลาเราใช้มันมันโดนอย่างเงี้ยปุ๊บมันจะมันจะพุ่งไปได้อย่างงี้ใช่ไหมแต่ว่าเทคนิคอีกอย่างหนึ่งคือเราใช้ใส่อีกตัวหนึ่งแล้วพุ่งไปหาอีกตัวหนึ่งได้โดยใช้ตัวเนี้ยเห็นปะเนี่ย
Stand aside!
แล้วก็ล็อกตัวนี้ เนี่ยพุ่งไปอย่างนี้พุ่งมันจะข้ามกำแพงได้ด้วย หรือใช้ใส่ creep แล้วก็พุ่งไปหาฮีโร่อย่างนี้ก็ได้ อันนี้เป็นกิมมิคเล็กๆของ skill สอง มีประมาณนี้ครับ combo ก็ไม่ยาก หนึ่งค้างไว้ก่อน โดดไปกดสาบสองตี แล้วมันก็จะแปลงร่าง ถ้าสมมุติมัน flick ออกเราก็แปลงร่างไล่บินตาม บินชนปุ๊บลงมาหนึ่ง อะไรประมาณนี้ประมาณนี้ สำหรับการเล่นอวีจง ไม่ยาก